สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา พูดถึงวิธีการถ่าย กล้อง GoPro นะครับโดย บางคนนะครับชอบจะถ่ายอย่างนี้นะครับ อืมก็คือ กล้องก็จะหัวทิ่มลงนะครับบางคนก็อาจจะชอบถ่ายอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาพูดถึงวิธีการถ่าย อย่างนี้นะครับ ก็ ก่อนที่เราจะถ่ายอย่างนี้นะครับถ้าสมมติเรา กดถ่ายวิดีโอไปเลยเนี่ย ภาพที่ได้เมื่อเราเปิดมาดูนะครับก็จะ หัวทิ่มนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราจะถ่ายอย่างนี้นี่ เราก็ ต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับ เปิดเครื่องไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปที่ setting นะครับ แล้วก็ capture setting นะครับ อ่าก็จะมีให้เลือก up กดเข้าไปก็ ให้เลือก up ที่มีเขียนว่าหัวทิ่มนะครับเพื่อ เมื่อเราถ่ายแล้วจะได้ภาพที่ไม่หัวทิ่มลงมานะครับ ก็กดเลือกไปนะครับ เมื่อเรากดเลือกปุ๊บก็ออกมาดูนะครับว่า จะสังเกตได้เลยนะครับว่าไอคอนมันจะหัวทิ่มนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ทีนี้เมื่อเราถ่ายอย่างนี้นะครับก็ จะได้ภาพที่ไม่หัวทิ่มมานะครับ นี่ครับทุกไอคอนก็จะหัวทิ่มนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ